จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทายาทที่หายสาบสูญไปกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน สิบสอง ปีต่อมาทว่าความทรงจำของเขาหายไปแถมยังถูกสงสัยว่าอาจไม่ใช่ทายาทคนนั้นอีกมันเกี่ยวพันถึงความลับของตระกูลเขาหรือไม่มาร่วมลุ้นความจริงเบื้องหลังปริศนาเหล่านี้ได้ในซีรีส์เดียฮงรังค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในป่าแห่งหนึ่งฮงรังคุณชายน้อยทายาทตระกูลพ่อค้าใหญ่วัยแปดขวบกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วยความตื่นตระหนกสิ่งนั้นไล่ตามเข้ามาจนได้มันคือร่างผมขาวลึกลับที่น่าหวาดกลัวและจากนั้นเด็กชายฮงรังก็หายตัวไปไม่มีใครได้พบเห็นฮงรังอีกเลยครอบครัวของฮงรังพยายามตามหาตัวเขาอย่างเต็มที่ทั้งออกประกาศตามหาและพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แจอีพี่สาวต่างมารดาของเขาเองก็พยายามตามหาน้องชายของตนเช่นเดียวกันเธอวิ่งเข้าไปค้นหาถึงในป่าเพื่อคว้าน้ำเหลวในท้ายที่สุดแต่อีกด้านหนึ่งฮงรังที่นั่งอยู่คนเดียวบนหลังคาท่ามกลางหิมะโปรยปรายก็คล้ายจะนึกถึงความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับแจอีขึ้นมาได้คุณชายน้อยเพียงแต่บอกว่าเขาจะมองเห็นเธอเสมอ สิบสอง ปีต่อมาใบประกาศตามหาฮงรังกลางเมืองยังคงถูกติดไว้แถมยังมีใบใหม่ที่คาดเดาใบหน้าเขาในวัยผู้ใหญ่เอาไว้อีกชาวบ้านในเมืองพากันพูดคุยถึงข่าวลือว่าพี่สาวของเขาเป็นปีศาจจับเด็กกินคุณชายฮงรังเองก็คงตกเป็นเหยื่อไปแล้วพวกเขาไม่รู้เลยว่าแจอีคนในเรื่องเองก็ได้ยินเรื่องพวกนั้นด้วยแต่เธอก็จากไปโดยไม่พูดอะไรเลย อีกด้านหนึ่งครอบครัวของฮงรังยังคงระส่ำระสายกับการหายไปของเขาแม่ของฮงรังกลายเป็นคนเลื่อนลอยที่เอาแต่สูบยาพ่อของเขาเองก็ต้องมาคอยจัดการกับคนนอกที่แอบอ้างเป็นลูกชายที่หายสาบสูญพอลองพิสูจน์ให้บอกที่มาของรอยแผลเป็นบนอกก็เลิกลักตอบไม่ได้สักทีสุดท้ายไอ้หนุ่มคนนอกนั่นก็ถูกนำตัวไปตัดนิ้วทิ้ง จากนั้นก็มีคนมาตามตัวพ่อฮงรังให้ไปเข้าเฝ้าองค์รัชทายาทตั้งแต่หน้าประตูก็เห็นว่ามีกระดาษถูกทิ้งไว้ข้างนอกเป็นจำนวนมากทำให้พ่อของฮงรังเข้าใจว่าพระองค์กริ้วอยู่แต่เมื่อไปเข้าเฝ้าแล้วก็เห็นว่าข้างในมีแต่ผีเสื้อบินวนเต็มไปหมดรัชทายาทบอกว่ามันดูสวยเหมือนฝันจนไม่นึกโมโหอะไรแล้วเห็นว่าน้าของตนสุขภาพไม่ดีอยากวาดภาพไปให้แล้วให้พ่อของฮงรังช่วยดูภาพร่างที่ว่าหน่อยเขาบอกว่ามันสวยมากจนไม่กล้าวิจารณ์รัชทายาทจึงคิดว่าต้องเร่งมือแล้วสั่งให้พ่อของฮงรังไปหากระดาษที่กรองจนไร้ตำหนิมาให้พระองค์ ตกกลางคืนแจอีที่แต่งกายเป็นชายกำลังหนีการตามล่าจากกลุ่มคนอยู่ในป่าเธอทำอุบายวางตะเกียงไว้คนละทิศกับทางที่ตัวเองหลบหนีแล้วแต่ก็ยังไม่วายถูกจับได้อีกระหว่างที่วิ่งหนีอยู่นั้นก็ถูกมือปริศนาดึงตัวเข้าไปกลุ่มคนที่ตามหาเธอพบว่าคนคนนั้นคือมูจินลูกชายบุญธรรมที่สมาคมตระกูลมินรับมาเลี้ยงแทนฮงรังที่หายตัวไปคนกลุ่มนั้นดูจะไม่ค่อยให้ความเคารพมูจินนักมองว่าเป็นพ่อค้าต่ำต้อยซ้ำยังจะค้นขบวนของเขาเพราะคิดว่าซ่อนตัวแจอีเอาไว้อีกแต่เมื่อเปิดไปเจอว่าข้างในเป็นหญิงสาวคนหนึ่งก็ตกใจมูจินกลายเป็นฝ่ายรุกกลับว่าอีกฝ่ายหมิ่นเกียรติสมาคมควรไปคุยกันที่สำนักตรวจการว่ายกนักเลงมามากขนาดนี้ตอนดึกทำไมทำเอาอีกฝ่ายรีบแก้ตัวแทบไม่ทันอ้างว่าตัวเองแค่เมามากเกินไปแล้วพาคนจากไปอย่างรวดเร็วเมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีมูจินแซวว่าแจอีต้อนรับการกลับมาจากต่างถิ่นของเขาซะยิ่งใหญ่ทำแบบนี้มันบุ่มบามมากนะรู้ไหมว่าถ้าเขามาช่วยไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นอีกฝ่ายพูดติดตลกว่าคงโดนตัดแขนตัดขาไปสักข้างแล้วแต่ยังไงก็ดีใจที่เห็นมูจินกลับมาเพราะเธอคิดถึงเขามากทำเอามูจินอมยิ้มใหญ่ เมื่อมูจินกลับไปถึงบ้านแล้วก็ได้รับคำชมจากพ่อฮงรังเป็นอย่างมาก ลูกบุญธรรมคนนี้สามารถจัดการปัญหาที่ค้างคามานานได้เป็นอย่างดี แล้วพ่อของฮงรังก็มอบหมายให้มูจินเป็นตัวแทนไปลงนามกับสมาคมการค้าอีกเจ้าหนึ่ง มูจินบอกว่าตนไม่กล้าข้ามหน้าข้ามตาพ่อบุญธรรม แต่โดนพ่อฮงรังย้ำบทบาทของตัวเองว่าที่เขาถูกรับมาเป็นลูกบุญธรรม แม้ว่านายหญิงแม่ของฮงรังจะค้านขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่เพราะต้องการให้มาเป็นตัวแทนของฮงรังแบบที่เข้าใจ แต่อยากให้เป็นตัวแทนของเขาเองต่างหากในช่วงที่จิตใจของแม่ฮงรังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเช่นนี้ เป็นโอกาสอันดีที่เขาจะได้ยกสถานะของตัวเองขึ้นมา ด้านแม่ของฮงรังนั้นอยากสูบยามาก จนเริ่มออกอาการทำร้ายคนรับใช้ เป็นที่น่าสังเวชในสายตาของหมอผีหญิงอย่างมาก ดุด่าแม่ฮงรังที่โผล่เข้ามากอดรั้งขาไว้อย่างหนัก แทนที่ลูกชายหายไปแล้วจะทำตัวให้เข้มแข็ง ดันมาเอาแต่ทำตัวเหลวไหลเช่นนี้ สภาพแบบนี้ต่อให้ฮงรังกลับมาก็คงจำหน้าลูกไม่ได้หรอกแต่แม่ฮงรังก็ขอความเห็นใจ เพราะการสูบยาเป็นวิธีที่จะทำให้ได้เห็นหน้าลูกบ้าง แต่เธอจะยอมเลิกมัน จนหมอผีหญิงชักใจอ่อน เอื้อมมือไปลูบไล้ใบหน้าอีกฝ่าย บอกว่าให้เตรียมตัวกับการมาของแขกคนสำคัญ ต่อมาในวันลงนาม มูจินก้าวเข้าไปทางรถอย่างสง่างาม สังเกตเห็นว่าแจอีก็อยู่ดูเขาที่นั่นด้วย จากนั้นแม่ของฮงรังที่แต่งตัวเต็มยศก็ตามเข้ามา แจอีรู้สึกตึงเครียดจนจิกแผลเก่าที่แขนขึ้นมาทันที ในวัยเด็กเธอเคยถูกอีกฝ่ายต่อว่ามีชาติกำเนิดเป็นตัวกาลากินี ทำให้แม่แท้ๆต้องตาย คนรู้จักต้องมีเคราะห์ ไก่ในเล้าโดนฉีกเป็นชิ้นๆอยู่หลายครั้ง และยังส่งต่อความกาลากินีนั่นไปให้ลูกของนางอีก แจอีในตอนนั้นจิกแขนจนเลือดซึมเปื้อนแขนเสื้อของตัวเอง ตัดกลับมาในปัจจุบัน แม่ของฮงรังบอกว่างานสำคัญแบบนี้ก็ต้องเตรียมตัวหน่อย แต่กลับทรุดตัวลงไปขณะก้าวเดิน แล้วยังมองมาทางมูจินอย่างมาดร้าย แสดงอำนาจต่อสายตาทุกคนที่นั่น โดยการสั่งให้มูจินคุกเข่าเป็นบันไดให้เธอเหยียบขึ้นรถไป ระหว่างนั้นแจอีก็สะดุดหกล้มจนขาเจ็บด้วย พ่อบุญธรรมไม่พอใจมูจินมาก แทนที่จะได้ประกาศศักดาของสกุลชิม ดันกลายเป็นเวทีอวดบารมีของสกุลมินไปซะได้แต่มูจินคาดการณ์ว่าอีกไม่นานการค้าที่นางเป็นผู้ดูแลก็จะมีความผิดพลาด และเขายินดีรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เพื่อให้ดูเป็นการตอบแทนนายหญิงที่ขาดสติด้วยความกตัญญู และแนะนำให้พ่อบุญธรรมเป็นผู้รับผลจากความเสียหายนั้น เพราะสิ่งที่ได้รับกลับมาจะทวีคูณยิ่งกว่ามาก มูจินออกมาพบกับแจอีต่อ ถามไถ่อาการขาเจ็บของเธอด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะแบกแจอีขึ้นหลังตัวเองไปส่ง แล้วทำแผลให้เธอ ข้อเท้าแจอีเพียงแค่เคล็ดเล็กน้อย พักสักหน่อยก็คงหายดี แต่มูจินเดาได้ว่าแจอีคิดจะทำอะไรต่อจึงบอกให้เธอเลิกทำซะ แจอีนึกว่าหมายถึงการออกตามหาฮงรัง แต่อีกฝ่ายหมายถึงการหนีไปต่างหาก มูจินรู้เรื่องที่แจอีร่วมมือกับคนจร ใช้เงินที่หลอกมาจากกลุ่มนักเลงพวกนั้นในการตามหาน้องชายตัวเอง และยังอาจวางแผนเดินทางไปตามหาในเมืองอื่น แจอีถึงกับถอนหายใจที่ถูกรู้ทันมากขนาดนี้ มูจินบอกว่าแจอีไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เมื่อเขาได้เป็นหัวหน้าสมาคมเมื่อไหร่ เขาจะให้เธอเป็นหัวหน้าพ่อค้าเปิดสาขาที่เมืองนั้น ถึงตอนนั้นทั้งสองก็จะได้ไปตามหาฮงรังด้วยกันแต่แจอีพูดทีเล่นทีจริงว่าไม่ได้ เดี๋ยวมูจินจะไม่ได้แต่งงานเอา ไม่มีใครอยากได้ลูกเขยที่มีน้องสาวสติไม่ดีอย่างเธอ เธอยังอยากมีพี่สะใภ้กับหลานให้อุ้มนะ แต่นั่นทำให้สีหน้าของมูจินดูหมองหม่นลงอย่างเห็นได้ชัด ต่อมาคนที่พ่อของฮงรังส่งไปตามหาลูกชายเสียนานก็กลับมารายงานว่าพบตัวคุณชายของบ้านแล้ว แล้วต่อรองเรียกค่าตอบแทนเพิ่ม นั่นทำให้พ่อของฮงรังขู่ว่าหากนี่ไม่ใช่ความจริง บทลงโทษที่คนคนนี้ต้องเจอก็จะไม่ต่างอะไรกับพวกที่มาแอบอ้างเป็นลูกชายตน แต่อีกฝ่ายยังคงยืนยันว่าเจอตัวแล้วจริงๆ เจ้าตัวเติบโตมากับพวกนางโลม แล้วยังชีพด้วยการเป็นนักสู้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง จึงสูญเสียความทรงจำในวัยเด็กไป เข้าใจว่าตัวเองเป็นเด็กกำพร้ามาตลอดพ่อฮงรังสั่งให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อน แต่ดูเหมือนจะไม่ทันการ เพราะแม่ของฮงรังเข้ามาแล้ว นางเคลือบแคลงว่าอีกฝ่ายอยากซ่อนลูกชายไว้ ไม่ยอมคืนให้นาง แต่พ่อฮงรังบอกว่าเป็นเพราะเขาไม่อยากให้เธอต้องสะเทือนใจ หากพบว่านั่นไม่ใช่ความจริง จะให้เชื่อคนต่ำต้อยแบบนี้ได้ยังไง แต่โดนสวนกลับไปว่านี่เป็นแขกคนสำคัญของนางต่างหาก แจอีนึกถึงเหตุการณ์ในคืนที่เธอวิ่งออกไปตามหาฮงรังในป่า แล้วหายใจติดขัดจนมูจินต้องวิ่งเข้ามาดูอาการ จากนั้นคนรับใช้ในบ้านก็วิ่งมาแจ้งว่าคุณชายฮงรังที่หายสาบสูญไปกลับมาแล้ว แม่ฮงรังถึงกับเป็นลมล้มพับเมื่อได้เห็นหน้าเขา ผลการตรวจร่างกายทุกอย่างผ่านฉลุยไม่มีอะไรผิดพลาด เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่คนใช้ว่าสถานะของมูจินในฐานะลูกบุญธรรมจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากแค่ไหน แต่มูจินกลับร้อนใจที่แจอีวิ่งไปดูคนที่อ้างตัวว่าเป็นฮงรังเหมือนทุกทีมากกว่า ทันทีที่ได้พบหน้าของฮงรังคนนี้ แจอีก็บอกทันทีว่าเขาคือตัวปลอม จนผู้ตรวจร่างกายต้องชี้แจงว่าผลการตรวจร่างกายของคนนี้ผ่านทุกจุด ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือแผลเป็น แม้กระทั่งเลือดและระบบการหายใจก็ยังบกพร่องเหมือนกับพ่อของเขาไม่ผิด ถึงกระนั้นแจอีก็ยังไม่เชื่อ เธอโต้เถียงพ่อก่อนจะไปพิสูจน์ด้วยการถามชายหนุ่มว่าจำอะไรได้บ้างฮงรังตรงหน้าบอกว่าเขาจำเรื่องในวัยเด็กไม่ได้ นึกออกแค่เรื่องที่เคยไปวิ่งเล่นกับพี่สาวบนเขา แต่โดนแจอีปัดตกไป เพราะพี่น้องที่ไหนก็มีเรื่องแบบนั้น แถมเมื่อถามเจาะไปเรื่อยๆ คนตรงหน้าก็ไม่สามารถให้คำตอบได้สักเรื่องอีก แจอีบอกด้วยความเคืองแค้นว่าคนที่ไม่ใช่จะไปบอกเรื่องที่ไม่เคยเจอเหล่านี้ถูกได้ยังไง เขาไม่มีทางเป็นน้องชายของเธอได้หรอกทว่าชายตรงหน้าเพียงแต่บอกว่าคงเป็นเช่นนั้นจริง เขาเองก็หวังว่าตลอดทางเมื่อได้มาที่นี่แล้วจะนึกอะไรออกขึ้นบ้าง แต่จนถึงตอนนี้กลับไม่มีอะไรคืบหน้าเลยพ่อของฮงรังก็เสริมขึ้นมาอีกว่าเด็กที่ถูกพลัดพรากให้ไปลำบากคนไหนล่ะจะยังมีความทรงจำชัดเจนได้ แจอีตั้งท่าจะเถียงขึ้นมาอีก แต่ก็ถูกพ่อบอกให้พอแล้วไล่ออกไป เป็นทันทีกับที่แม่ของฮงรังวิ่งเข้ามาจับมือชายคนนั้นไว้ และกล่าวขอโทษที่ไม่ได้เป็นแม่ที่เข้มแข็งพอ แจอียังคงพยายามบอกแม่เลี้ยงว่านั่นไม่ใช่ลูกชายนาง แต่กลับกลายเป็นว่าแม่เลี้ยงยิ่งมั่นใจว่านั่นคือฮงรังตัวจริง เพราะเห็นปฏิกิริยาของแจอี มองว่าแจอีจะยิ่งดูไร้ประโยชน์เมื่อฮงรังกลับมาคงเป็นลมหายใจสุดท้ายที่พยายามกลั้นไว้ กลั้นต่อไปเถอะ อย่าให้กลิ่นอัปมงคลของแจอีมาแปดเปื้อนลูกชายนาง แจอีกลับมาให้คนใช้ช่วยทำแผล บรรดาคนใช้ก็พยายามกล่อมว่าให้สังเกตดูชายคนนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนสรุป แจอียังคงยืนยันว่านั่นไม่ใช่ ตอนที่อยู่ด้วยกัน เธอไม่เคยละสายตาไปจากฮงรัง แล้วยังวาดภาพว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไงในหัวอยู่ทุกวัน แทบจะเห็นเขาทั้งยามหลับยามตื่น จนคนใช้อดสงสัยไม่ได้ว่าคุณหนูของเธอมองไม่เห็นฮงรังคนนั้นในตัวเขาเลยเหรอ และแจอีก็บอกเพียงว่าไม่ ตกกลางคืน แจอีนั่งอยู่บนหลังคาบ้านเพียงคนเดียวหวนนึกถึงวัยเด็กที่เธอมักป้องมือทำท่าส่องอะไรบางอย่างจากข้างบน แล้วฮงรังก็ส่งยิ้มกลับมา เธอหวังว่าฮงรังตัวจริงจะรีบกลับมา จะได้ไล่ตัวปลอมคนนี้ออกไปสักที จากนั้นชายที่เพิ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นฮงรังตัวจริง เพิ่งได้แต่งตัวแบบคุณชายแล้วถือธนูออกมาอยู่นอกเรือน เขาเล็งมันแล้วไล่ระดับสายตามาเรื่อยๆจนเห็นแจอีเข้า แต่อีกฝ่ายกลับยิงธนูใส่ทันที เธอรีบหลบก่อนจะพบว่าเขาแค่แกล้งทำจึงไม่พอใจ แต่ที่จริงฮงรังคนนี้เองก็ไม่พอใจเธออยู่เช่นกัน วันรุ่งขึ้นในมื้อเช้าของบ้านฮงรังเข้ามาร่วมโต๊ะโดยพาชายแปลกหน้าคนหนึ่งติดตามเข้ามาด้วย เมื่อพ่อแม่ของฮงรังถามถึง ก็แนะนำว่าเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้ไม่ทราบที่มาทำเอาพ่อเขาสงสัยว่าแล้วจะช่วยคุ้มกันลูกชายเขาได้เหรอ แต่ฮงรังบอกว่าประสาทการรับรู้ของคนคนนี้เฉียบคมมาก สัมผัสได้ถึงความโหดร้ายและการเป็นศัตรูฮงรังพูดคำหลังด้วยมองไปทางแจอีอย่างมีเล่ห์ในฮงรังพูดต่อว่าเขาเองก็เป็นนักสู้คนหนึ่ง ปกป้องตัวเองได้หากผู้ใหญ่ทั้งสองคนไม่สบายใจเขาก็จะไล่ออกไปให้ แต่ตัวเองก็จะไปกับคนคนนี้ด้วย ทำเอาแม่ฮงรังเลิ่กลั่กบอกว่าไม่มีอะไร แค่ถามดูเฉยๆ แล้วฮงรังก็ส่งสัญญาณให้ผู้ติดตามคนนี้ออกไปจากห้องนั้น มูจินเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวเข้ามาในวงกินข้าว แม่ฮงรังไม่พอใจมาก หาว่าทำตัวเสียมารยาท แต่พ่อฮงรังออกตัวบอกว่าเขาเป็นฝ่ายเรียกเข้ามาเอง แล้วสั่งให้มูจินไปนั่งที่โต๊ะ บอกให้ฮงรังกับมูจินทำความรู้จักกันไว้ มูจินมีศักดิ์เป็นพี่ของฮงรัง และเป็นหัวหน้าของสมาคมแต่แม่ของฮงรังยังคงเหยียดหยามลูกบุญธรรมไม่หยุด โดยบอกว่ามูจินก็แค่ตอไม้ที่แทนที่ลูกชายนาง พ่อฮงรังตัดบทบอกว่ามูจินเข้าใจงานที่รับผิดชอบเป็นอย่างดี และอยากให้ฮงรังเรียนรู้สิ่งต่างๆจากมูจินเอาไว้ เกิดเป็นความตึงเครียดขึ้นในวงกินข้าวนั้น แจอีมาถามมูจินหลังจากนั้นว่าเชื่อเรื่องที่ฮงรังคนนี้บอกว่าจำอะไรตอนเด็กไม่ได้ไหม ถ้าไม่จริงนี่ก็เป็นการโกหกที่เสี่ยงตายมาก จะทำแบบนี้ไปทำไม มูจินบอกว่าเช่นเดียวกับบรรดาผู้แอบอ้างที่ผ่านมาตำแหน่งผู้สืบทอดของสมาคมนั้นเป็นอะไรที่คุ้มเสี่ยง แต่แจอีก็มองว่าคนคนนี้ต่างจากผู้แอบอ้างคนอื่นๆ ที่ไม่ได้เตรียมตัวมาดีเลย เดินมาบอกว่าจำอะไรไม่ได้ แล้วใครๆก็พากันเชื่อไปหมด จากนี้เมื่อข่าวการกลับมาของฮงรังแพร่ออกไปแล้ว ก็จะไม่มีใครคิดตามหาฮงรังตัวจริงอีกนอกจากตัวของแจอี แต่เธอก็จะรีบหาฮงรังตัวจริงให้เจอเพื่อปกป้องมูจิน แล้วทั้งสองก็ยิ้มให้แก่กัน วันต่อมาฮงรังที่กำลังเข้ามาหาหมาตัวหนึ่ง ถูกแจอีวิ่งมาขวางไว้ เขาเพิ่งได้รู้ว่าเจ้าตัวนี้ชื่อเจ้าเหลือง แจอีได้ทีแซะฮงรังที่ตนคิดว่าเป็นตัวปลอมว่าหมามันคงไม่เห่าเจ้านายตัวเองหรอก ฮงรังสงสัยว่าทำไมมาถึงได้ชื่อนี้ เพราะตอนนี้มันดูไม่เหลือง คงเพราะสีซีดลง แจอีวีนใส่เขาตลอดจนฮงรังเองก็ว่าพี่สาวคนนี้เปลี่ยนไป เพราะคนที่เขาสัมผัสได้ไม่น่าชิงชังแบบนี้ เขามองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าสถานะแจอีที่บ้านนี้เป็นยังไง เสียงเรียกของแม่ฮงรังเข้ามาแทรกบทสนทนาแจอีออกอาการเกรงจนจิกแขนขึ้นมาทันที ฮงรังที่สังเกตเห็นแค่นหัวเราะในลำคอ ก่อนจะหันไปสนทนากับแม่ของเขา เขาบอกว่าลองชวนหมาตัวนี้คุยดู นั่นทำให้แจอีนึกถึงวัยเด็กที่เธอขำตอนเห็นฮงรังพยายามพูดภาษาหมากับเจ้าเหลือง ปัจจุบันเองแม่ของฮงรังก็ยังพูดถึงเรื่องความสนิทสนมของเขากับเจ้าหมาตัวนี้ด้วย อาจเป็นเพราะความทรงจำกลับมาก็ได้ ที่จริงแม่ของฮงรังมาตามเขาไปพบพ่อ เมื่อทุกคนจากไปแล้ว แจอีก็ทรุดตัวลงนั่งข้างเจ้าหมา บอกว่าตนเองก็รู้สึกอยากกัดไอ้หมอนี่เหมือนกับมัน แต่ทำไม่ได้นะ ไม่งั้นได้ตายแน่ แต่เธอนี่แหละที่จะเป็นคนกัดเขาให้กระจุยเอง หลังฮงรังไปเดินตลาดเรียนรู้จากพ่อแม่ของเขาแล้ว ก็กลับมาคุยกับผู้ติดตามหูหนวกของตนว่า หากได้เติบโตมาจากที่นี่แต่แรก อะไรอะไรจะแตกต่างไปจากนี้ไหม แต่หากเป็นแบบนั้นก็คงไม่ได้พบกับผู้ติดตามคนนี้ ผู้ติดตามยิ้มรับ ก่อนฮงรังจะสังเกตเห็นว่ามีเศษกระเบื้องแตกเต็มลานบ้านที่ตนกำลังจะมุ่งไป ฮงรังตั้งใจลอบไปสังเกตบ้านของแจอี สภาพของมันดูซอมซ่ออย่างที่เขาคาดไว้ แล้วยังมีขนมที่มีผ้าปิดบังไว้อยู่ แต่ดูท่าจะไม่ใช่เพื่อการซ่อนไว้แอบกิน เขาสัมผัสได้ว่าแจอีกลับมาแล้วจึงจากไป แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นปลาหลังคอเขาที่เหมือนกับฮงรังของเธอมาก จึงทักขึ้นมา ทว่าฮงรังดูไม่ใส่ใจมันเลย บอกว่าเป็นแผลที่ได้มาระหว่างใช้ชีวิต หยุดมือแจอีที่ยื่นเข้ามาใกล้ แล้วบอกว่าชีวิตเขาผ่านความลำบากมามาก จะให้สาธยายให้ฟังไหม หรือจะให้แสดงให้ดูไหมว่าโตมายังไง ก่อนจะออกแรงดึงเธอเข้าใกล้ แล้วไม่ยอมปล่อยอีกฝ่ายไปสักที เป็นมูจินที่เข้ามาหยุดการกระทำอุกอาจของฮงรังไว้ ออกคำสั่งว่าอย่าคุกคามแจอี ฮงรังเพียงสะบัดมือออกแล้วบอกว่าอย่ามาสั่งเขา เดี๋ยวท่านพี่ก็จะต้องออกไปจากตำแหน่งของเขาแล้ว อย่ารนหาที่จะดีกว่า มูจินบอกว่ามันไม่ง่ายหรอก ที่ตัวแทนอย่างเขาจะอยู่รอดแบบนี้มาได้ถึง สิบสอง ปี ดังนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวปลอมที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าคนนี้ไปแน่ ฮงรังแค่นหัวเราะกับคำว่าตัวปลอมนั้น บอกเพียงว่าก็อาจใช่ ก่อนจะหันหลังจากไป ตกดึก หญิงรับใช้ในบ้านผู้ดีคนหนึ่งออกมาจากที่พักเพียงลำพัง เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่พาดผ่านตัวเองไป เงาของมันขยายใหญ่ขึ้นจนบังเธอได้มิด ด้านหลังเธอคือร่างผมยาวสีขาวที่พุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว แล้วเธอก็ได้แต่กรีดร้องเมื่อต้องหันไปเผชิญหน้ากับมัน และตอนที่หนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ